สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่เสนอภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ วันนี้พบกันกับดิฉันสุหัชชา สวัสดิพรพัลลภค่ะ กองทัพบกช่วยเหลือเกษตรกรรับซื้อลำไยพันธุ์อีดอ 25 ตันที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาผลไม้ตกต่ำค่ะ กองทัพบกรับซื้อลำไยพันธุ์อีดอเกรด A จำนวน 25 ตัน หรือ 25,000 กิโลกรัม จากกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากผลไม้ล้นตลาดส่งผลให้ราคาตกต่ำสืบเนื่องมาจากการระบาดของโควิด -19 ค่ะทำให้ประชาชนและเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าวจึงได้สั่งการให้กองทัพบกดำเนินการเข้าช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตต่างๆสำหรับผลไม้ที่รับซื้อช่วยเหลือเกษตรกรจะนำไปแจกจ่ายให้แก่กำลังพลและครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป ด้านกองพันฐานสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกำลังพลจิตอาสาเกี่ยวข้าวตามโครงการปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในสัปดาห์วันดินโลกประจำปี 2564 ค่ะ กองพันฐานสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจและฐานกองประจำการของหน่วยกว่า 20 นายเข้าร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวตามโครงการปลูกข้าววันแม่เกี่ยววันพ่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในสัปดาห์วันดินโลกประจำปี 2564 บนพื้นที่ 7 ไร่เศษณแปลงนาสาธิตศาสตร์พระราชาในบริเวณพื้นที่โครงการโคกหนองนาโมเดลของหน่วยเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแห่งความเอื้อเฟื้อและเกื้อกูลกันของสังคมคนในอดีต เป็นการแสดงออกถึงความรู้รักสามัคคีความจงรักภักดีและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีต่อปวงชนชาวไทย สำหรับพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 จะนำไปใช้สำหรับประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการและแจกจ่ายให้กับครอบครัวกำลังพลลดภาระค่าใช้จ่ายตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ครอบครัวกำลังพลของหน่วยในโอกาสต่อไป และทหารคือลูกหลานของชาวนาร่วมเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อปากท้องพี่น้องเกษตรกรค่ะโดยกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 17 ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดกำลังพลร่วมกับประชาชนในพื้นที่เก็บผลผลิตนวดข้าวแปลงนาของครอบครัวฐานกองประจำการพลอุดมการสุรินทร์เพื่อเป็นการช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรชาวนาเนื่องจากขาดแคลนแรงงานอันเป็นต้นทุนในการเก็บเกี่ยวข้าว ซึ่งกำลังพลได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกับเกษตรกรชาวนาในพื้นที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตในพื้นที่แปลงนาได้4ไร่ มีชาวนาร่วมนวดข้าว14คนณบ้านร่องเบอร์หมู่19ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ส่วนโครงการจักรยานสานฝันปันสุขของกองทัพบกที่นำจักรยานเก่าแล้วก็นำมาซ่อมบำรุงให้สามารถใช้งานได้ได้นำไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารตามแนวชายแดนหลายโรงเรียนแล้วค่ะ กองพลฐานม้าที่ 1 ได้จัดกำลังพลออกรับบริจาคจักรยานเก่าในจังหวัดเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์แพร่และน่านเพื่อนำมาซ่อมให้สามารถใช้งานแล้วแจกจ่ายให้กับโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ค่ะเพื่อให้นักเรียนในถิ่นทุรกันดารใช้เป็นพาหนะในการเดินทางมาโรงเรียนลดรายจ่ายของผู้ปกครอง โดยพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองพลฐานม้าที่ 1 ได้มอบหมายให้กรมฐานม้าที่ 2 นำจักรยาน 21 คันมอบให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยอดโพทอง 1 บ้านภูต่างหมู่ที่ 10 ตำบลบ่อเบี้ยอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์สร้างความประทับใจให้แก่ครูและนักเรียนเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนกองพันฐานราบที่ 4 กรมฐานราบที่ 23 ได้มอบจักรยานให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสูงในโครงการพระราชดำริตำบลศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนที่ได้รับจักรยานคือเด็กชายปฏิภาณปรีชุมเป็นนักเรียนชั้นป.6 ผลการเรียนดีแต่ยากจนเพื่อช่วยเหลือในการเดินทางไปเรียนและช่วยลดรายจ่ายให้กับครอบครัวค่ะ ขณะที่มณฑลฐานบกที่ 210 นะคะยังคงดำเนินการประชาสัมพันธ์เปิดรับบริจาคจักรยานเก่าหรือไม่ใช้แล้วตามโครงการ Army Bike สานฝันปันสุข โดยหน่วยได้รับการสนับสนุนจากประชาชนที่มีความประสงค์บริจาคจักรยาน 6 คันที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเพื่อให้หน่วยเตรียมส่งมอบในการนำไปซ่อมบำรุงและส่งต่อสู่น้องๆนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ ในการนี้ประชาชนได้มอบเสื้อกันหนาวให้กับทางหน่วยเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวในช่วงนี้ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานดำเนินการพัฒนาชุมชนหลังวัดราชนัดดาค่ะ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันฐานราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานดำเนินการพัฒนาชุมชนหลังวัดราชนัดดาร่วมกับสำนักงานเขตพระนครค่ะ โดยปรับสภาพภูมิทัศน์ร่วมกันทำความสะอาดถากถางวัชพืชตัดแต่งกิ่งไม้และกำจัดขยะบริเวณพื้นที่รกร้างพร้อมจัดระเบียบเพื่อให้ชุมชนปลอดภัยจากสัตว์มีพิษ พร้อมทั้งดำเนินการจัดเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อและแจกหน้ากากอนามัยพร้อมเจลแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนในชุมชนวังกรมพระสมอมรพันธ์ให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ชุมชนวังกรมพระสมมติอมรพันธ์เป็นชุมชนเก่าแก่ค่ะที่มีทางเข้าคับแคบมีความแออัดตั้งอยู่ในเขตเกาะรัตนโกสินทร์ ส่วนชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 4 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 4 ร่วมกับอาสาสมัครกิจการพลเรือนลงพื้นที่มอบผ้าห่มให้กับประชาชนและให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องป้องกันการระบาดของไวรัสโอไมครอนในโควิดสายพันธุ์ใหม่โดยสร้างความตระหนักให้ทราบถึงภัยของเชื้อไวรัสดังกล่าวในพื้นที่บ้านทุ่งทองตำบลสุขสำราญอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ กองกำลังสุรศรีฝึกภาคสนามเพิ่มกำลังการปฏิบัติสกัดการลักลอบเข้าเมืองและการกระทำผิดกฎหมายในรูปแบบต่างๆค่ะ กองกำลังสุรศรีร่วมกับกองพันบินที่ 9 ฝึกภาคสนามในพื้นที่ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเป็นแนวสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายแนวที่ 2 ของฝ่ายความมั่นคงต่อจากแนวสกัดกั้นแนวที่ 1 แนวชายแดน โดยมีการฝึกการปฏิบัติได้แก่การส่งลงเร่งด่วนจากอากาศยานเพื่อเข้าปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัยในการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนก่อนเคลื่อนย้ายเข้าสู่พื้นที่ตอนในการเข้าตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มขบวนการยาเสพติดการฝึกการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศโดยส่งชุดปฏิบัติการเพื่อทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่ล่อแหลมและการฝึกช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่มีการร้องขอโดยใช้ยุทโธปกรณ์ทางทหาร ทั้งนี้หน่วยได้ประสานงานกับส่วนต่างๆทั้งในและนอกประเทศเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและเตรียมการฝึกแสวงประโยชน์ของหน่วยอื่นๆเพื่อให้สัมพันธ์กับแผนการปฏิบัติของกองกำลังสุรศรีต่อไปค่ะ ส่วนหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 21 ได้จัดกำลังพลเดินเท้าลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การสมัครเข้าสอบคัดเลือกกำลังพลเพื่อปฏิบัติราชการในกองทัพบกค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 21 จัดกำลังพลเดินเท้าลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้กองทัพบกได้บูรณาการกระบวนการสมัครเข้าสอบคัดเลือกกำลังพลเพื่อปฏิบัติราชการในกองทัพบกเป็นนายทหารชั้นประทวนประจำปี 2565 ผ่านระบบออนไลน์แบบรวมการ One Stop Service ผ่านทางเว็บไซต์ recruitment.rta.mi.th ซึ่งเป็นการรวบรวมการสอบคัดเลือกกำลังพล 4 ประเภทจำนวน 3,080 อัตราค่ะ ได้แก่นักเรียนนายสิบทหารบก 2,500 นาย ทหารประทวนจากฐานกองหนุนในส่วนกำลังรบและสนับสนุนการรบ 200 นาย นายทหารประทวนจากฐานกองหนุนสายงานสัสดี 80 นาย และทหารอาสาอัตรานายทหารประทวน 300 นาย ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่สนใจและมีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถสมัครสอบคัดเลือกได้ในหลายประเภทในครั้งเดียวกัน อีกทั้งเป็นการขยายโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลอย่างเท่าเทียมและได้รับการอำนวยความสะดวกจากหน่วยทหารในพื้นที่ในการสมัครสอบผ่านระบบออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 5 มกราคม ปี 65 และจะมีการจัดสอบวัดความรู้ภาควิชาการในแต่ละภูมิภาคในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งเป็นไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก เน้นการประชาสัมพันธ์เชิงรุกและอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่อยู่ห่างไกลเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีคุณสมบัติมีใจรักในอาชีพทหารมีจิตอาสาพร้อมช่วยเหลือประชาชนยึดมั่นในอุดมการณ์เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกค่ะ น้องๆทหารใหม่โดยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่น่าประทับใจของน้องทหารใหม่ผลัดที่ 2/2564 ได้แสดงความกตัญญูเล็กๆน้อยๆนะคะกับการโอนเงินเดือนเดือนแรกของการทำงานเป็นทหารกองประจำการในกองทัพบกให้กับครอบครัวที่อยู่ทางบ้านได้ภูมิใจค่ะซึ่งผู้ปกครองไม่สามารถมาพบปะเยี่ยมเยียนเหล่าทหารใหม่ได้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดทำให้การฝึกทหารใหม่ต้องมีความรัดกุมและทำการฝึกในระบบปิดตามหลัก Bubble and Seal โดยในวันนี้ 8 ธันวาคม 2564 เป็นวันแรกนะคะที่ทหารใหม่ผลัดที่ 2/2564 ซึ่งเข้าประจำการเมื่อช่วง 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาจะได้รับเงินค่าตอบแทนเงินเดือนแรก ซึ่งกองทัพบกร่วมกับกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังดำเนินการจ่ายโอนค่าตอบแทนผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการทางสังคมเข้าสู่บัญชีธนาคารส่วนบุคคลของทหารใหม่ซึ่งได้เปิดไว้กับธนาคารของรัฐตั้งแต่เข้าประจำการ การปฏิบัติดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ที่ให้ความสำคัญกับการงานด้านสิทธิและสวัสดิการของกำลังพล โดยเฉพาะทหารกองประจำการค่ะได้กำชับให้ทุกหน่วยดำเนินการเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนและเบี้ยเลี้ยงให้ได้รับตรงตามสิทธิ์ตามกำหนดเวลา พร้อมกันนี้ได้กำชับผู้บังคับหน่วยให้คำแนะนำเรื่องการเก็บออมและการใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงการจัดสรรรายได้ให้กับบุพการีและครัวเรือนและครอบครัว ถือเป็นการช่วยเหลือในสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ทหารกองประจำการสามารถทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าโอนให้กับครอบครัวผ่านระบบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และบัตร ATM ประจำตัวได้โดยสะดวก พร้อมกันนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกยังได้ให้ข้อคิดเรื่องรายได้ของทหารกองประจำการ โดยให้ตระหนักว่าแม้เงินค่าตอบแทนเดือนแรกจะเป็นจำนวนเงินไม่มากนักแต่หากมีการบริหารจัดการที่ดีบนพื้นฐานของความพอเพียงจะสามารถดำรงตนได้อย่างเหมาะสมมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดการเป็นทหารกองประจำการค่ะ และวันนี้นะคะเราลากันไปด้วยภาพจากหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเนื่องในวันพ่อ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการ We Are Soldiers นะคะสวัสดีค่ะ
คนแรกที่รัก ตั้งแต่เมื่อลืมตา ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธอ อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ ก็ไม่ทำให้ความรักนี้ของเราน้อยลงไป ไม่ต้องกอดกัน ทุกวันให้เหมือนใครๆก็อบอุ่นใจ แค่เพียงหัวใจเรามีกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ อยากบอกว่าฉัน
เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมกลับไปหาให้พ่อ
โชคดีที่มีเธอ และขอเกิดมาเจอกับเธออย่างนี้ทุกชาติไป
รักพ่อนะพ่อ
อยากจะทดแทน
ครับ
อยากทำให้ภูมิใจ
ครับ ครับผม
ให้เธอนั้นไม่เหนื่อยเกินไปทุกคืนได้ฝันดี
ครับ ครับ
ไม่ต้องกอดกัน
ครับผม
ทุกวันให้เหมือนใครๆ
ครับ ครับ
ก็อบอุ่นใจ แค่เพียงหัวใจเรามีกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ ขอให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ